Darul I'tisam, Darul I'tisam.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้น ป.5 ที่น่ารักของคุณครูกะไซทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบเจอกับคุณครูกะไซเช่นเคยนะคะ ในคาบเรียนออนไลน์ รายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ นักเรียน นักเรียนคะ เมื่อคาบที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็ได้ให้นักเรียนนะคะ ทบทวนบทเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของวัฏจักรน้ำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นหัวข้อใหม่นะคะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของเมฆ หมอก น้ำค้าง และน้ำค้างแข็งนะคะ เมฆ หมอก น้ำค้าง และน้ำค้างแข็งนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนของเราในวันนี้กันนะคะ ไปกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่เนื้อหาบทเรียนของเราในวันนี้ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ร่วมอ่านดุอากันพร้อมๆ กันนะคะ ค่ะ بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما وارزقني فهما آمين ค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของเมฆ หมอก น้ำค้าง และน้ำค้างแข็งนะคะ ทีนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ ไปยังหน้าที่ 244 นะคะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า เมฆ หมอก น้ำค้าง และน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นอย่างไรนะคะ ค่ะ ไอน้ำในอากาศนะคะ จะเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ โดยมีละอองลอย เช่น เกลือ ฝุ่นละออง ละอองเรณูของดอกไม้ เป็นอนุภาคแกนกลางนะคะ ทีนี้เมื่อละอองน้ำจำนวนมากๆ เกาะกลุ่มรวมกันลอยอยู่สูงจากพื้นดินมากนะคะ เราจะเรียกว่าเมฆนั่นเองนะคะ แต่ละอองน้ำที่เกาะกลุ่มรวมกันอยู่ใกล้พื้นดิน เราก็จะเรียกว่าหมอกนั่นเองนะคะ ส่วนไอน้ำที่ควบแน่นเป็นละอองน้ำเกาะอยู่บนพื้นผิววัตถุใกล้พื้นดิน เราก็จะเรียกว่าน้ำค้างนะคะ ถ้าอุณหภูมิใกล้พื้นดินต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง น้ำค้างก็จะกลายเป็นน้ำค้างแข็งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะเกิดความเข้าใจในเนื้อหาในวันนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของเมฆ หมอก น้ำค้าง และน้ำค้างแข็งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังและรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เมฆ หมอก น้ำค้าง และน้ำค้างแข็ง วัฏจักรน้ำเป็นการหมุนเวียนของน้ำที่มีรูปแบบซ้ำเดิมและต่อเนื่อง ระหว่างน้ำในบรรยากาศ น้ำผิวดิน และน้ำใต้ดิน โดยพฤติกรรมการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ ส่งผลต่อวัฏจักรน้ำ การเกิดเมฆ หมอก น้ำค้าง และน้ำค้างแข็ง เป็นการหมุนเวียนของน้ำที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรน้ำนะครับ ไอน้ำในอากาศจะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ โดยมีละอองลอย เช่น เกลือ ฝุ่นละออง ละอองเรณูของดอกไม้ เป็นอนุภาคแกนกลาง เมื่อละอองน้ำจำนวนมากเกาะกลุ่มรวมกัน ลอยอยู่สูงจากพื้นดินมาก เรียกว่า เมฆ แต่ละอองน้ำที่เกาะกลุ่มรวมกัน อยู่ใกล้พื้นดิน เรียกว่า หมอก ส่วนไอน้ำที่ควบแน่นเป็นละอองน้ำเกาะอยู่บนพื้นผิววัตถุใกล้พื้นดิน เรียกว่า น้ำค้าง ถ้าอุณหภูมิใกล้พื้นดินต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง น้ำค้างก็จะกลายเป็นน้ำค้างแข็งนั่นเองครับ เมฆ หมอก น้ำค้าง น้ำค้างแข็ง การเกิดเมฆหมอก น้ำค้างและน้ำค้างแข็ง มีสิ่งที่เหมือนกันคือ ทั้งหมดเกิดจากไอน้ำในอากาศ ควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ น้ำค้างแข็งในภาคเหนือเรียกว่า เหมยขาบ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกว่าแม่คะนิ้งนะครับ เมฆมีรูปร่างและการก่อตัวต่างกัน เมฆที่พบและใช้พยากรณ์อากาศได้มีดังนี้ เซอร์ลัส เกิดในระยะสูงจากพื้นโลก 6,000 เมตรขึ้นไป มีลักษณะเป็นขนนกหรือเกลียวควัน ประกอบด้วยละอองน้ำที่เย็นจัดจนแข็งตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งละเอียด ส่วนใหญ่ปรากฏให้เห็นเป็นสีขาว ถ้ามีเมฆเซอร์ลัสในท้องฟ้า หมายความว่าวันนั้นมีอากาศดี คิวมูโลนิมบัส เมฆในแนวดิ่ง ฐานเมฆต่ำสุด เพดานเมฆสูงสุดมีขนาดใหญ่ แผ่นหนาสีดำมืด ภายในเต็มไปด้วยหยดน้ำที่อัดตัวแน่น ถ้ามีเมฆคิวมูโลนิมบัสในท้องฟ้า หมายความว่าวันนั้นจะเกิดฝนและพายุฝนฟ้าคะนอง คิวมูลัส เมฆก้อนใหญ่ ฐานแบน อยู่ใกล้โลก แต่ยอดอาจเป็นทรงกลมหรือรูปโดม ถ้ามีเมฆคิวมูลัสในท้องฟ้า หมายความว่าวันนั้นเป็นวันที่อากาศแห้งและแดดจัด สเตตัส เมฆระดับต่ำกว่า 2,000 เมตรลงมา มีลักษณะการก่อตัวเป็นชั้นหรือแผ่นพาดบนท้องฟ้า เมฆนี้จะหนักเพราะมีละอองน้ำอยู่มาก และตกลงมาเป็นปลอยและฝนละออง เมฆบนท้องฟ้าจะมีลักษณะต่างๆกัน และอยู่ในระดับความสูงที่แตกต่างกัน การสังเกตลักษณะของเมฆนำมาใช้ทำนายสภาพลมฟ้าอากาศได้นะครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมที่ 8.2 นะคะ เรื่องการเกิดเมฆหมอก น้ำค้าง และน้ำค้างแข็งนะคะ ซึ่งในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ จะไปอยู่ในหน้าที่ 240 ถึง 243 นะคะ ค่ะนักเรียนคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมายังใต้โพสต์ของคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกะไซก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เราพบเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัสสลามค่ะ บ๊ายบาย
Darul Iktisam.